สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมันธนากรพรหมาชื่อเล่นชื่อน้องอินดี้ ชั้นป.1 เลขที่ 19 วันนี้จะมาร้องเพลงอธิษฐานเอยค่ะ อธิษฐานเอยสองมือจับพานประดับปวงพุทธชาติ อธิษฐานเอยสองมือจับพานประดับปวงพุทธชาติ ขอกุศลผลบุญจงมีแต่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ในชาติ อย่ามีใครคิดร้าย มุ่งทำลายชาติไทย ขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใยประเทศชาติ ให้ไทยเรานี้ มีความสามารถ ช่วยตัวช่วยชาติ ทำให้ไทยเป็นเมืองทอง ขอบคุณค่ะ